สวัสดีครับมื้อนี้ก็พอกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยคือเก่าเนาะครับเนาะมื้อนี้บ่าวนองก็สิพามาอัปเดตนี่แหละครับปลาเข็งก็ยังบ่หลาย แต่ว่าผมก็เอาปลาไอ้จาระเม็ดมาลงน้ำเนาะครับเนาะ เพราะว่าตึกแหได้มื้อนั้นอยู่ประมาณสามโตนี่นะครับพี่น้อง ก็เลย สามสี่ โตนี่นะครับเพราะว่า ก็เสียดายเพิ่นเนาะก็เลย เอาขึ้นมาใส่ในกระชังไว้เพราะว่าบ่าวนองว่าสิสอนมาใส่นั่นน่ะสอนเพิ่นบ่ถือครับพี่น้อง หลอดไตเบิด ได้แต่ปลาซิวพี่น้องว่าสิสอนแล้วก็เอามาใส่ในกระชังเฮาไว้เนาะเพราะว่าบ่าวน้องก็ ปล่อยลงไปตอน ไอ้ฝนตกนั่นเนาะ บ่าวน้องก็เอามาปล่อยลงในหนองเลยเพราะว่า อยู่ให้ไอ้ปลาหน้าเขาบ่าวน้องอะเนาะแตะก่อนครับ เพราะว่าตอนนั้นบ่าวน้องก็ปรับพื้นที่ใหม่บ่าวน้องก็เลยมาปล่อยลงหนองสาเลย นี่แหละครับผมก็เหลือซ้ำนี่แหละ มันเหลือหลายอยู่ครับมันได้ซ้ำนี่เนาะ บ่าวน้องก็บอกผิดครับ เหลือหลายอยู่ครับแต่ว่าปล่อยลงในหนองเลย นี่แหละครับเดี๋ยวบ่าวน้อยพามาเบิ่งว่าเพิ่นสิใหญ่ขนาดใด เบิ่งเลยครับผม พูดครับมีปลาตะเพียนนำพี่น้อง บ่าวน้องก็มาปล่อย ใส่กันไว้นำเนาะ พูดครับ ทั้งปลาเข็งทั้ง ปลา อันนี้หลายอย่างอยู่ครับเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้เบิ่งเนาะ นี่แหละครับผมพี่น้องมาเบิ่งปลาเข็งบ่าวน้องก็ยังเหลือบ่หลายเนาะเหลือจากกัน พี่น้องเพิ่นก็มาซื้อเอา เบิดแล้วครับนี่แหละก็ยังเหลือพอได้มีอยู่ครับซ้ำเฮาสิได้ป่นเนาะ ป่นก็แซ่บได้พี่น้องนี่โอ้ยอันอันนี้เพิ่นแหลมแห้งเพิ่นแท่งกันครับ นี่ครับนี่ปลาอันนี้บ่าวน้อง ที่ละตัวใหญ่นะครับ เอามาปล่อยไว้ในหนองสาเนาะ หนองสาละบ่าวน้องไปตึกแหบัดได้เพิ่นมา บัดมือไปสอนน่ะเพิ่นบ่ได้ครับเท่าตัวตึกแหเอาเพราะว่า น้ำตีงแน่นี่เมฟลงตมเลยพี่น้องบ่ได้เลย เมฟใบแห้งนี่ปลา กิโลเมตรนี่เนาะนี่บ่าวน้องก็ตึกได้สี่ตัวบางทีล่ะ ก็เอามาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งวุ้ย ดีแล้วครับข้าวเดียวน้องนี่ โมเมนต์สิสองตัวโลอยู่บ่
จักโตก็
สองตัวโล
บ่แม่นตึกได้จักโตก็
สี่ห้าตัวครับ นี่ที่ล่ะ ตึกได้สี่ห้าตัวที่น้อง บ่าวน้องก็เอามาปล่อยใส่กระสังไว้ ตึกไว้ตึกได้แต่ดนแล้วล่ะครับนี่เอามาปล่อยไว้ เพราะว่าเฮาตึกได้เทละยามเฮาตึกแหเนาะเฮาก็ได้เฮาก็มาปล่อยลงน้ำโอ้ดินแห้งเลยเด้อพี่น้อง ปล่อยลงหันว่ามันสิพ่อห้าสิบหกสิบตัวอยู่บ่พี่น้อง ตอนนั้นอยู่ในป่านี่นาเขาบ่าวน้องเนาะบ่าวน้องก็มาปล่อยลงสาร เพราะสิได้ตึกแหเอามาไว้อยู่ครับ นี่แหละครับผมก็มาเบิ่งเอานี่ทั้งมีหอดปลาตะเพียนได้พี่น้องปลาตะเพียนบ่าวนองก็เอามาปล่อยใส่น้ำกันไว้ นี่ก็ใหญ่ไว้อยู่ครับเขาก็เลี้ยงใส่กันเนาะบ่าวนองก็เลี้ยงผสมผสานกันทั้งปลาเข็งทั้งปลานี่นะครับผมนี่ก็มีนี่บางทีล่ะพอดีปนปิ้ง แซ่บแต่พี่น้องนี่ เอาเกลือใส่จักหน่อยนี่เว้ยปิ้งนี่ทำเตียวขึ้นครับ ลวกผักจักหน่อยเนาะ นี่ครับผมบางทีล่ะเป็นรุ่นนี้เนาะ ก็ถือว่า ใหญ่ไว้อยู่ครับพี่น้องผม บางทีล่ะครับผม บ่าวน้องก็เลี้ยงไว้หลายปลาหลายอย่างเนาะให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้เบิ่งนำกันนะครับ ก็มาอัปเดตเบิ่งเรื่อยๆกับบ่าวน้องนี่แหละบ่าวน้องก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งเรื่อยๆอยู่บ่เซาแหละครับผม เพราะว่าตั้งแต่น้อยๆจนได้ขาย นี่แหละครับผมก็จนได้กินเนาะเฮาก็เลี้ยงไว้ นี่แหละครับเดี๋ยวกินเฮาก็ได้ขายพี่น้อง เฮาบ่ได้ขายเฮาก็แบ่งปันครับนี่แหละครับผม ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวน้องนะครับผมบ่าวน้องก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ